ไงครับไก่บ้านอบปี๊บเป็นจังไง
เพื่ออะไรวะ เพื่ออะไร ไอ้เหี้ยตากล้องกูเริ่มบ้าแล้ว ครับสวัสดีครับก็มาพบกับ UNA Channel แบกปี๊บอบ วันนี้มาแปลกๆหน่อย มานี่เลย ที่ ทุ่งหญ้าสวรรณา
ไหนวะส่วนหน้าไหนวะ
แอฟริกา กลางดง วันนี้ได้ข่าวว่ามีวัตถุดิบตัวหนึ่งอ่ะมันหลุดรอดเข้ามา ในพื้นที่ทุ่งหญ้าสวรรณาของเรา
ต้องไปตามหากันไหมเนี่ย
ใช่ เราต้องไปตามหาวัตถุดิบกัน ขาดไม่ได้เลยวันนี้
ใครครับ
ขอเชิญน้องบอยหน่อยครับ
อ้าวมีแขกรับเชิญหนึ่งคนครับ
วันนี้นายพรานของเราเลยเพราะผมไปหาคนเดียวทุ่งหญ้านี้มันอันตรายมากครับ
ต้องใส่นายพรานด้วยเนาะ
ผมเชื่อมองดูครับโอ้โหมันเวิ้งว้างรกร้างมาก อันตรายต้องพานายพรานมาด้วย
เราต้องเอาไม้ไปด้วย เผื่อเจอสัตว์ร้ายมีพิษ
เขาบอกว่า เราเจอร่องรอยของมันน่ะ ร่องรอยของมันเข้ามาในทุ่งหญ้านี้ เราต้องล่ามันมาเป็นวัตถุดิบของเราให้ได้ เพื่อความอยู่รอดของเรา อยู่ไม่ได้แล้วครับเราต้องไปล่าวัตถุดิบกันแล้ว งั้นวันนี้เราจะขาดอาหารกินครับ ขาดโปรตีนเราจะอยู่ไม่ได้ ไป เตรียมล่ากันเลย ไหนทุ่งหญ้าเราอยู่ไหน โอ้โหเวิ้งว้างว่างไกลมากครับ
มองสุดลูกหูลูกตาเลยครับ
ใช่ครับ อันตรายเนี่ย มีสัตว์มีพิษไหม
มีครับมี
อืม ไปอันตรายยังไงก็ระวังหน่อยแล้วกัน ไป เดี๋ยวเราจะไม่มีอะไรกินกันเย็นนี้ไปเชิญ
เราพบที่
เลย
ที่ครับ
โอ๊ยไม่แล้วตามหลังกูกลัว นี่มันน่ากลัวมาก
เฮ้ยบอยอะไรจะพุ่มพุ่มเลยบอยเฮ้ยปะน่ะ
ไปแล้วไปแล้วหยุดลงหยุดลงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ยุน ยุนเร็ว
ไปแล้วไปแล้วแล้วก็ต้องก็ต้องฟับ
เร็วอยู่นะได้เปล่า
ได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวอย่าเบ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 าเดี๋ยวเฮ้ย โอ้เฮ้ย
ไม่รอดแล้ว กูได้แล้ว อาหารเย็นวันนี้
อืม
มา
มาดูดิคืออะไรคืออะไรมันคืออะไร
คือไก่ ไก่บ้าน
จับดีๆจับดีๆมันหลุดมันหลุด
ได้แล้ว มาเจอกันครับ
อืม
เมนูวันนี้ของเราคือ
ไก่บ้านอบปี๊บ
ครับ เหนื่อยเลยครับ อบปี๊บวันนี้เราหมักสูตรเพิ่มไปเป็นอบสมุนไพรด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปรุ้นกัน ไอ้เหี้ย ปากกูเล่นอะไร
เดี๋ยวก็ดูไก่นะครับดูไก่นะ ดูไก่เลยครับ จกไก่ไปดิ ดูดิไก่มัน มายังไง เอาให้ดีนะเดี๋ยวของเขาพัง
น่ายืมเข้ามา
อันนี้เฉลยนะครับนี่ไก่ปลอมนะครับ ไก่ปลอมครับไก่ไก่เราไปซื้อที่ไหนมาครับไก่
ไก่ไปซื้อมาจากตลาด
เนาะไปซื้อจากตลาดหมวกเหล็กมาครับอันนี้ไก่ปลอมนะครับเดี๋ยวจะ
ใช่ เป็นไก่ไก่บ้านเหมือนกันครับแต่ว่าอันนี้เราแค่มาเล่น
ใช่เรามาเล่นนี่ เรามาแสดงเนาะในฉาก กระต๊อกคนเดียวเลยชิบหาย ไอ้เหี้ยกูไม่เอามึงหรอก
ครับหลังจากที่เราได้วัตถุดิบมาแล้ว <laughs> จาก นายพรานชั้นใหญ่ครับนายพรานบอย
ไปล่าตรงทุ่งทุ่งหญ้าเลยครับ
ทุ่งหญ้าสวรรณา
สวนกลาง
แห่ง
แอฟริกากลาง
แอฟริกากลาง
อืม
ดง ของเรา ได้มาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
เราก็ทำเรียบร้อยนะทำเรียบร้อยนะ
วัตถุดิบ เออทำเรียบร้อยเราหมักเรามาเรียบร้อยให้ทำเรียบร้อยให้นายพรานทำมาแล้วมานายพรานขอชมสูตรที่ทำมาหน่อยครับ นี่
นี่ครับเราได้แล้วครับวัตถุดิบของวันนี้เรา
หมักสูตรเลยสามเกลอ
สามเกลอครับ
บวกสมุนไพร
สมุนไพรนิดหน่อยครับสมุนไพรเราเพิ่มไปตะไคร้อย่างเดียวเลย
ในสูตรนายพรานนะครับนายพรานบอย
ใช่สูตรนายพรานเขาบอกว่ามันจะหอมอันนี้เราหมักกี่นาทีนะ ประมาณสัก หนึ่งชั่วโมงได้แล้วครับ
หนึ่งชั่วโมงได้ครับ
ครับ
ลักษณะ
นี่พร้อมแล้วเป็นไงครับ
ลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้โหน่ากินมาก มองดูแล้วน่ากินน่ากิน
รอรออะไรครับตอนนี้
มาต้องรอแล้ว ผมว่าเอาหัวขัด นะ เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาร์มอาร์มไปไหนครับนี่
อ๋ออาร์มติดธุระ
อาร์มไปธุระอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวตามมานะ
ติดธุระเดี๋ยวตามมาน่าจะทันช่วงเปิดพอดีแหละ
ครับผม
วันนี้อาร์มติดธุระเดี๋ยวเราก็
อบกันก่อนเลย
อบกันก่อนเลยเดี๋ยวอาร์มมาแน่นอน มา ยัดเข้าไปเลยครับไม่ต้องกลัวมันเจ็บ ทำเขาเจ็บมาแล้วไม่ใช่
คนละไก่ได้บ้า
นี่กินทั้งสัตว์ทั้งผลไม้เลยนะ คนล่าสุดก็เป็นแอปเปิลครับ
ครับ
อืมชุดแรกก็ไก่ นายพรานคนนี้ครับ ออกกลิ่นมายังไง ก็ บางกระขวดน้ำก็ประมาณสักค่อนขวดนะครับ ผสมกับน้ำหมักของเรา มาพร้อมแล้วไม่รีรอครับ
ล้อ
อบเลยดีกว่า
อุปกรณ์หลักเลยอ่ะยุ่น
อ่ะ มาไปไปโอ้ย
ดีถ้าชำนาญ ไม่ได้โยนมาหลายคลิป
โอ้รับมาเยอะครับรับมาเยอะครับอันนี้ ปี๊บใบที่สองของเรา
แล้วก็คลิปที่สอง
ใช่ ลุยครับ ครอบนี้นะครับผมว่าจะเอาห่างๆหน่อย ผม ไม่อยากพลาดเหมือนกับเป็ด มา กบเลย เอากูบอกใครไว้เนี่ย
อามไม่อยู่
กบเองครับ ขนาดตีนยังให้ควันเข้านะครับ เพื่อเราจะได้วัตถุดิบเต็มๆกันครับ ครับในเมื่อไฟติดแล้วก็เราจะใช้ไฟประมาณนี้ครับแต่จริงๆเราอยากให้มันเบากว่านี้หน่อย
โอ้นี่มันแรงอยู่ ต้องเบานี้
แต่ไม่เป็นไรครับถ้ามันว่าเราก็จะเติมไฟไปเรื่อยๆเราใช้เวลาอบกันสักประมาณชั่วโมง สิบนาทีเนาะ คิดว่านะ
แต่ไฟต้องไม่แรง
คุณคิดว่าเท่าไหร่
ต้องเกินชั่วโมงครับ เพราะหนังหนังน่าจะเหนียวแต่ไฟต้องเบา
ใช่ ใช่เราจะ
ต้องเลี้ยงไฟเบาไป
อบไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจริงๆกระแสไฟไปทางโน้นเราไม่ได้ไฟมาฝั่งนี้ เอาสักชั่วโมงสิบนาทีนะ
อ่ะโอเค
ครับเราก็จะเริ่มจับเวลาเลย เดี๋ยวอีกชั่วโมงสิบนาทีมาดูกันนะครับ ว่าผลมันจะออกมาแบบไหน
ครับผม
รสชาติมันจะได้ไหม <laughs> ดูว่ายังไงครับ ดู texture ทุกอย่างเลยไป
มา
เต็มที่ครับช่วงนี้ว่างๆไม่ต้องทำอะไร
น้ำมาตูมอีกแล้ว
กินน้ำมะตูมรอ ครับ ตอนนี้ก็ครบแล้วครับหนึ่งชั่วโมงครึ่ง อย่างที่สัญญาณไว้ว่าชั่วโมงครึ่งเราจะเปิดแล้ว นามเนอะ
ครับ
เป็นไงเราก็ได้ปล่อยไหลไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาร์มไปไหนมาเนี่ย
ฮะ คุณไปไหนมาครับ
เพิ่งมาเนี่ย
ไปไปส่งเมียครับไปธุระ
ไปส่งเมีย
เราทิ้งหน้าที่เนี่ย
เมีย
ไปไล่ออกจากบ้าน
เมียไปทำอะไรครับเมียไปทำอะไร
ไล่ออกจากบ้าน
ไล่ออกจากบ้าน <laughs> อยากหาเมียใหม่ว่างั้น
เออไปส่งมา
โอ้เหรอไปส่งเฉยๆ
ไปส่งเฉยๆ
ไม่อยากหาเมียใหม่นะ
อืม
เพื่อ
คนเราต้องรักกันนะอือหือหาเมียดีๆอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะอาม เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่า
อันนี้ไก่บ้านจริงๆนะ
ทั้ง
ไก่บ้านจริงๆนะครับนี้ไก่บ้านอบปี๊บครับ
ไก่บ้านเป็นความคาดหวังของผมมากๆเลยผมอยากกินมากเลย
ครับจะเป็นยังไงครับอันนี้ลุ้นจริงครับ ไม่มีตัวแทนครับเปิดแน่นจังนะครับท่าน
ผม กลัวควันมันเข้าก็เลยอัดแน่นๆ
จะเป็นยังไงครับไก่บ้านอบปี๊บ
ว้ายแป๊บนึง
อะ
ร้อน
แกใช้เยอะๆเหอะ
มา มาพร้อมแล้ว
ตัดไม่ได้นะครับตอนนี้ตัดไม่ได้ครับต้องยาวนะครับ
พร้อมแล้ว ลุย
จะเป็นยังไงครับไก่บ้านอบปี๊บเป็นยังไงมันจะดำไหมยังไง
อุ้ยพอดี
เฮ้ย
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 ได้ฮะ อืมต้องลองผ่าดู
เอาขนาดนี้หรือว่าเราจะอบต่อ
เดี๋ยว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 เราต้องลอง
อามคิดว่าไงอาม
ผมว่าขนาดนี้แหละพี่
เหรอ
เฮ้ยจะสวยว่าสวยสีสวยว่ะ
ไหน
นี่แหละ
ถ้าขนาดนี้ก็ขนาดนี้
เดี๋ยวขอดูรอบก่อนพี่
ไหนดูก่อน ถ้าสักครึ่งชั่วโมงก็น่าจะสวยเองนะ เดี๋ยวแต่เราบอกว่าเราเปิดแล้วครับถ้า ก็พูดง่ายๆเลยถ้าใครอยากอบเพิ่มก็อบได้ประมาณสักสองชั่วโมงเนาะถ้าไฟระดับอ่อนๆแต่ผมว่ามันก็สวยแล้วแหละ
อืม จะลองหั่นดูไหม ลองหั่นดูไหมนะ
เราสัญญาเขาแล้วเดี๋ยวว่าเราจะเปิดแค่ชั่วโมงครึ่งเราก็ต้องหั่นในลักษณะชั่วโมงครึ่งนี่ ดูดิมีแดงไหมแต่ถ้าแดงก็
ว่าน่าจะสุกนะ
โอ้โห
สุกเชื่อเลยมันมันมันอบอ่ะ
สุก
เห็นไหม
สุกไหม
สุกสุก
ไหนครับดูกันจะจ่าครับสุกนะครับ
ผ่าเข้าไปดูเลยผ่าลึกๆมา
ดูครับยังไง
สุก อืม
อกฝั่งนี้ด้วยอก
เฮ้ยสุกสุก
สุกเห็นไหมสุก
ฝั่งนี้ด้วย
โอ้ยสวยสุก
ยังไงมันก็
สวยเพียง
ร้อนร้อนร้อน
สุกอยู่แล้วมันอบ
โอ้แต่มันเหมือนไม่เหนียวเนาะไก่บ้าน
อือหือหนังกรอบร่อน
เนี่ยสุกเห็นไหม
เฮ้ยได้จบ
โอเคครับอ่าเรา
ถือว่าโอเค
ไหนที่ อุ้ย อือหือ
รออะไรพี่ยุน
หนังกรอบเลยครับ
รออะไร
รอจัดจานอย่างเดียว ถ้าอย่างนี้
จัดจานเลยครับ
ใจหมด
ไปครับจัดจานครับโอ้โหที่สวยว่ะ
ความร้อนนะครับ น้ำมาจากขวด มันเป็นไอน้ำเรา
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องการให้ข้างในมันสุกก็เลยใส่น้ำในขวดเยอะ นะ
อามนี่ขาดขวดไม่ได้นะอาม
อืม เป็นไงครับ
ที่ต้องพกของเราต้องพก
อุ้ยสวยว่ะ
สวย
นะ
พอถอดมาทั้งตัวแล้วสวยมากเลย
หอมอ่ะ
หอมเลยหืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดู
อย่าให้หล่น
อือหือ
สวย ดูบรรยากาศครับน้ำตะ
ไข่ไก่หรือเมียมึง
ครับก็ ผลสรุปเราสรุปแล้วครับหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ไฟ
ได้ปริได้ประมาณนี้ครับ เราเช็คแล้วว่าช่วงอกมันสุก ก็ลองใช้มีดผ่าดูแล้ว เนี่ย
นี่ไก่บ้านจริงๆครับ
คือมันสุกด้านในไม่มี
ไก่บ้านจริงไหมเนี่ย
นี่ไก่บ้านแท้เลยครับ เนี่ยครับ เนื้อสวยมาก
ครั้งเดียวจริงๆนะครับ
สุก สดใส <laughs> ก็ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติมันแล้วกัน เขาบอกว่า
ตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ ที่ไปซื้อมา
น้ำหนักที่เราซื้อมา
เอ้ยอ๋อที่ซื้อมาเนอะไม่ได้จับ
สองกิโลครับ
เอานึกว่าจับมาตรงตรงนี้
เอา เราบอกซื้อมาจากตลาด
เอาเอาไม่ได้จับมาเหรอ โอ
โอ้
เห็นกระโดดจับแหม
้ อือหือ อันนั้นจับจริงครับอันนั้นจับจริง
แต่ไก่ปลอม <laughs> แต่ไก่ปลอมเนอะ
นี่เรายัดตะไคร้ไปด้วย
เพื่อ
เดี๋ยววางให้ดูแล้วกันว่าเรายัดตะไคร้
กลิ่นหอม วางไว้
เราอยากดูข้างในมัน อันนี้ครับของเด็ดเลยครับเนี่ย
อ
อื
มเครื่องในครับนี่
ื ม ว้าว
อืม
เดี๋ยวเอาเครื่องในออกมาก่อน น้ำลายไหลครับ
อืมเพื่อจะได้กินจะสิบนาทีครับ
โอ้อันนี้มันเป็นไก่ตัวผู้นะครับ
เอาชิมสักหน่อยเลยครับเพื่อจะได้กินจะจะสิบนาที
อืม มา
รู้ได้ไงไปแก่ตัว
อืม
รู้ได้ไงไปแก่
ไม่มีไข่หลัง
โอ้โห สวยว่ะอาม
มันมีไข่หลัง
โอ้โหช็อตนี้
นี่โอ้โห
อืสองโลนะครับตัวนี้
อือ
เลือดแทบไม่มีเลยอ่ะ
โอเคครับกินได้ทุกสัดส่วนนะครับ
อือหือหันไว้
ครับ มาชิมกันเลย
เอาให้เกียรติเลยครับไปจับไปกระโดดจับมากับกับมือครับ
กินแบบนี้เลยนะครับ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอันนี้
ธรรมดาครับ
นายพรานท่านทำให้นะครับ
ครับนายพรานพาไปจับมาเนาะ
อือหือ ใครไม่กินอดนะครับวันนี้ อือหือ
เขาบอกไก่บ้านเหนียวครับอบปี๊บด้วยเป็นไง
อือหือ ยังมีความเหนียวครับ
แต่ก็
เหนียวนุ่ม
อือหือ
ๆผมก็เป็นไก่บ้านจริงๆอร่อยครับ อร่อยแบบ ไม่ได้ม้วนครับวันนี้อร่อยจริงๆอือหือ
อือหือเห็นแล้วละผมก็น้ำลายไหลแล้ว
อือหือ กรุบกรุบ ต่างจากที่เราอบไก่ ตลาดเยอะครับ
ครับ
รสชาตินี้
สูตรโอเคเนาะเอามานายพราน
ครับ
เชิญนายพรานมาชิมหน่อยครับ
มด
อืม
มด
ครับนี่ครับนายพรานครับ
นี่เราจะกินเครื่องใน
อืม
<laughs> นายพรานเอาเนื้อ
นี่
นั่นนะ
หมูจะ
นี่ไก่บ้านแท้
บ้านแท้เลยครับ
เขาบอกว่าไก่บ้านแท้ไม่ใช่ไก่สามกษัตริย์นะฮะ
ไก่ตามสายพันธุ์
เราถามกันแล้วไปซื้อมาจากตลาดเนาะ
เหรอ
มันมีแต่ไก่สามกษัตริย์ มันมีแต่ไก่สามสายพันธุ์
เอาก็เผื่อ ก็สถาปนาพร้อมกัน
อือหือ
เป็นยังไงครับนายพราน
เหมือนกินนุ่นเลยครับ
โอ้นี่นี่
กินนู่น ลองกินนี่ไหม
<laughs>
อืม ทีนี้จะรู้สึกว่าไก่บ้านแท้เนี่ย อืม
จะดูมันนิ่มนะ
ดูว่าน้ำจิ้มซีซาทุกคลิป อือหือ นะ
เอาครับสรุป อ่าปิดคลิปเลยครับ ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ
อือหือ
ตะครุบจับมากับมือแต่ไปซื้อที่ตลาด
อืม ถือว่าประสบความสำเร็จครับอย่างน้อยก็ ไม่เสียของครับวันนี้เราอบได้ได้กินเนาะ
ใช่
อันนี้ไก่บ้านแท้ๆนะครับ อี พี แรกจะเป็นไก่ไก่เลี้ยงนะไก่
อืม ใช่เป็นไก่ตลาด
ครับ
บอยคิดว่าไง
ไก่ฟาร์ม
น้องคิดว่าไงครับน้องบอยคิดว่าไง
ดีครับไม่เสียของครับรอบนี้
อืม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับมีคนจำลองกินข้างในอยู่ครับ <laughs> เอาอามครับไปครับเสียงดังเป๊กอยู่
นะ อามรอเครื่องในเนี่ย
โอ้โหหัวใจผมโอ้ย
อามนี่ของโปรดอามครับ
อือหือ
เอาครึ่งไหนแบ่งคนคนละครึ่ง
อื อ
เอาเลยเอาเลยเต็มที่
ไม่ต้องจิ้มเลยอามบอก
ตายแล้ว
อืมหอมเครื่องเทศนะ
อือหือ
อืม
อืม หอมไหม
หอมใบพลูไหมใบพลูที่เราลอง นี่ครับกินให้ดูให้เห็นนะครับ
ใบพลูที่ลองนี้ได้รสชาติเผ็ด
จะสุดยอดจริงว่ายอมรับว่ะไก่บ้านผมก็ ผมกลัวกันว่ายังไงมันก็ ยังไงโอกาสไหม้โอกาสมันสูงนะ
จริงๆอ่ะ
อืม
อบสักชั่วโมงสี่ห้าเหมือนกับไก่ นะ
เป็นไงครับนายพราน ได้เนาะ
ได้ครับได้
โอเคครับ
อร่อยอร่อย
เอาครับปิดคลิปเลยครับ
ครับ ก็ สำหรับ ไก่บ้านอบปี๊บของเราวันนี้ถือว่า perfect ครับสุกทุกชิ้นส่วนแล้วก็
สุดยอด
อร่อยครับแต่ถ้าจะให้ดีก็ปล่อยสักสิบนาทีเนาะ ให้หนังช่วงนี้มันกรอบสักหน่อยแต่ก็ไม่มีปัญหาเลยครับเพราะว่ามันสุกทั้งหมด
ใช้เวลาครับเท่าไหร่
ใช้เวลาทั้งหมดชั่วโมง
สุดยอด
ครึ่ง ชั่วโมงสามสิบนาทีครับ
ไฟต้องไม่แรงมากเนาะไฟต้องค่อยๆไป
ใช่ไฟใช้ไฟอ่อนๆเราไม่ใช่แบบว่าไม่ได้สุมไฟแบบว่าร้อนทีเดียวเลยเราค่อยๆเลี้ยงไฟเข้าไป
ครับ
ครับ
เอาครับวันนี้ขอบคุณนายพรานด้วยครับนายพรานบอย
ขอบคุณ
<laughs> มาร่วมสนุก
โอ้นายพรานบอยครับ <laughs> ที่สามารถช่วย
<laughs> ลูกๆหลานๆแล้วเอง
ไล่ไก่ ไล่ไก่ของเราได้
ครับ อ่ะครับ
งั้นวันนี้เราจะไม่มีอะไรกินนะครับ
ครับ
ก็สุดท้ายก็ ขอฝากทุกคนด้วยกันครับถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง
UNA Channel ครับ แบกปี๊บอบ
อ่าเป็นรู้
โอ้ยนี่น้องเขารู้จักจริงครับ
เป็นงานเป็นงานเป็นงานนะ
ครั้งแรก
เออ
ดีใจ ครับ สุดท้ายก็อย่าลืมติดตามกับช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมว่าประสบความสำเร็จครับ
ก็อาจจะมีคลิปใหญ่คลิปเล็กผสมผสานเนาะอาจจะไม่ไม่อะไร
ใช่ครับก็เราจะทำให้ดูไปเรื่อยๆครับ
เราจะทำไปเรื่อยครับ
ให้ทุกคนได้ดู ไม่อยากให้เบื่อกันก่อนนะครับ ยังไงก็ รัก UNA Channel นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับที่เข้ามาชม
เหมือนเมาเหมือนเหมือนเมาเก่า อ้าวไม่กล้าเต้นหรอก ไป
ไม่ถ่าย
ถ่ายอยู่นี่ไง เอาแบกปี๊บไปนะแก เดินเต้นแบกปี๊บด้วยเอาไป ขอบคุณครับ